แอร์ ภัณฑิลา ขอคำปรึกษาจากเหล่าคุณแม่แบบด่วน ลมพิษขึ้นต่อเนื่องหลังคลอด คุณแม่มือใหม่ แอร์ ภัณฑิลา โพสต์ขอคำปรึกษาจากบรรดาแม่ๆทั้งหลาย เพราะหลังคลอดเบบีกลับมีอาการลมพิษขึ้นตามร่างกายอย่างต่อเนื่อง งานนี้เหล่าคุณแม่ผู้มีประสบการณ์พร้อมให้คำปรึกษาเต็มโพสต์ ในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นักแสดงและพิธีสาวสุดสวย แอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่น ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรก น้องทิล่า เป็นที่เรียบร้อย แต่ภายในระยะเวลาเพียงเดือนเศษๆที่คุณแม่มือใหม่ แอร์ ภัณฑิลา ได้ดูแลเจ้าตัวเล็กนั้น กลับต้องพบเจอการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่ทำเอาคุณแม่งุนงงจนต้องรีบขอคำปรึกษาจากผู้มีประสบการณ์เลย ทีเดียว เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่มือใหม่ แอร์ ภัณฑิลา ร้อนอกร้อนใจถึงอาการป่วยที่พบเจอ หลังคลอด น้องทิลา ลมพิษที่มีลักษณะเป็นผื่นแดงจำนวนมากก็ขึ้นเต็มบริเวณช่วงขาสวยๆของสาวแอร์ ทางสาวแอร์ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงได้ถ่ายภาพอาการลมพิษเพื่อโพสต์ขอคำปรึกษาจากเหล่าคุณแม่ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวบันนี่แอร์พร้อมระบุข้อความช่วงหลังคลอดลมพิษขึ้นบ่อยมาก คุณแม่คนไหนมีประสบการณ์แชร์หน่อยคะอีกแม่ต้องทำไงดีคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลมพิษเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอ่อแอเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบันนี่แอร์ เหล่าคุณแม่ที่ติดตามอินสตาแกรมของสาวแอร์ก็แสนใจดี เข้ามาให้คำปรึกษาคุณแม่คนสวยคนนี้กันอย่างไม่ขาดสาย พร้อมส่งกำลังใจให้คุณแม่ และแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวให้สาวแอร์ได้คลายกังวลกันยกใหญ่ อาทิ ภูมิตกปกติค่ะ แม่ร่างดึงไปผลิตนมต้องเสริมอาหารสร้างภูมิ เคยเป็นค่ะ ไปรอพอให้หมอฉีดยาให้ สามสิบ นาทีหายค่ะ เคยเป็นก่อนคลอดหลังคลอดเลยค่ะ ทายาวนไปหายไวๆนะคะ อัญญประกาศคู่ พักผ่อนให้พอสำคัญมากค่ะ ส่วนตัวถ้าช่วงไหนเครียดบวกพักผ่อนน้อย จะเป็นทันทีเลยค่ะ ยิ่งเกายิ่งแย่ ทางด้านเพื่อนสาวคนสนิทการควบตำแหน่งคุณแม่ลูกสอง กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชี ก็ไม่รอช้าเข้ามาคำปรึกษาคุณแม่ ภูมิตกแล้ว ต้องดูแลตัวเองดีนอนเยอะๆ หยุดงานหนักๆ คิดงานเยอะๆ ค่ะไม่เพียงเท่านั้นคุณแม่มากประสบการณ์ ออยอติพรจิตธรรมวงศ์ภรรยาคนสวยของพ่อพ่อบีมกวีก็ให้คำแนะนำเช่นกัน คันไหมคะอยากเพราะผิวแห้งไหม เราปั๊มนมนอนน้อยคงต้องทาครีมดื่มน้ำวนไปเดี๋ยวร่างกายปรับตัวแล้วก็หายค่ะ เต็มไปด้วยกำลังใจและคำปรึกษามากมายขนาดนี้นอกจากการทำหน้าที่คุณแม่น้องทิลาอย่าเต็มที่แล้ว หวังว่าพิธีกรคนสวยแอร์ ภัณฑิลาจะดูแลตัวเองให้มากขึ้น และร่างกายกลับมาฟื้นตัวสุขภาพแข็งแรงไวๆนะคะ